ตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A ห้าเจ็ด ห้า จี มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์หน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขนาด หกจุดห้าหก นิ้วในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ OnePlus Ace เผยดีไซน์ชัดเจนก่อนเปิดตัวจริงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ยืนยันมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Max ใหม่ล่าสุดเลย สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวันล่าสุดทาง Oppo ประเทศจีนได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้าจี รุ่นใหม่ครับ ในตระกูล A Series ที่เตรียมมาในชื่อของ OPPO A ห้าเจ็ด ห้า จี ซึ่งยังคงเน้นดีไซน์ของตัวเครื่องที่ดูสวยพรีเมียมแบบเดียวกับรุ่นพี่ในตระกูลซีรีส์ Reno นะครับ ฟีเจอร์ก็ครบครันนะ OPPO A ห้าเจ็ด ห้า จี จุดเด่นคือ ห้าจี และเชื่อมต่อด้วยชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ หก นาโนเมตร ให้แรมมา แปด กิก แล้วก็ RAM Expansion ห้า กิก นะครับ ส่วน ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์โดยหน้าจอไร้ขอบหน้าจอรู refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ Punch Hole Display หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ค่า refresh rate ที่สูงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนฝาหลังนะครับ ดีไซน์เงางามเป็นประกายบนตัวเครื่องนะครับ ขนาดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง โดยติดตั้งกล้องหลังแบบคู่นะครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ต่อมา สอง ล้านพิกเซล นอกจากนี้ OPPO A ห้าเจ็ด ห้า จี ยังคงตอบโจทย์การเล่นเกมได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเส้นสัญญาณที่ติดตั้งมาอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง เพื่อสัญญาณการเชื่อมต่อที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย เมื่อเล่นในลักษณะของแนวนอน OPPO A ห้าเจ็ด ห้า จี มีให้เลือก สาม สีครับ ได้แก่สีฟ้า ดำ ม่วง กับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท คราวนี้ก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับ ว่าทาง Oppo ประเทศไทยจะนำมือถือรุ่นนี้เข้ามาวางจำหน่ายหรือไม่ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
And we're
มาต่อที่ข่าวที่ สอง นะครับ หลังจากที่มีเบาะแสว่าทาง OnePlus เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือระดับ High-End ซีรีส์ใหม่ในชื่อว่า OnePlus Ace นะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพทีเซอร์พร้อมกับยืนยันวันเปิดตัวเป็นทางการแล้วนะครับ OnePlus Ace ยืนยันเตรียมเปิดตัวนะครับในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้พร้อมกับยืนยันฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Max รุ่นใหม่นะครับตัวแรง และมีดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวใหม่หมดจดจริงๆ เรียกได้ว่าหาเคราเดิมไม่ค่อยได้เลยนะครับ พร้อมกับจัดเรียงกล้องลักษณะทรง สามตัวนะที่เรียกว่าคล้ายสามเหลี่ยมบนซ้ายขวาล่างนะครับ โดยฝาหลังเนี่ยจะมีพื้นผิวแบบสองรูปแบบด้วย เป็นริ้วรอยลักษณะเส้นตรงนะครับ แล้วก็ผิวแบบเรียบเสริมความดูพรีเมียมและดูมีสไตล์ของตัวเครื่องมากพอสมควรสำหรับฟีเจอร์อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ OnePlus Ace ก็คือจะเป็นในเรื่องของ ความสามารถในเรื่องของดีไซน์นะครับ แต่จะรู้จริงๆชัดเจนมากขึ้นกว่านั้นเนี่ยต้องรอวันเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ ถ้าหากเปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ต่อไปไปรับชมรับชมสิ่งที่น่าสนใจกับร้านค้าของเราใน Shopee ครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย